ช่องสาระ หลากหลายสไตล์ลุงอาจารย์ เป็นการนำเสนอเรื่องราวสาระต่างๆมากมาย ทั้งไฮเทค โลเทค ตามสไตล์ของผม อาจารย์อำพรจันทรมาศนะครับ หากชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดถูกใจ และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์อำพรจันทรมาศนะครับ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์พอเพียงวันนี้มาดูกันนะครับว่าผมจะทำอะไรกินนะครับ สับปะรดไปล้างนะครับ แล้วก็มาตัดไส้ออกนะครับ นี่เป็นสับปะรดที่ซื้อจากตลาด ใส่พริกแกงเหลืองลงไปนะครับ เป็นพริกแกงเหลืองที่สั่งมาจากใต้ สั่งจากนครศรีธรรมราชนะครับ ใส่เกลือลงไปนิดนึง จากนั้นก็เปิดเตานะฮะ แล้วรอให้เดือด ใช้ทัพพีขยี้นะให้พริกแกงกับน้ำมันละลายเข้ากัน อันนี้ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะครับ เพราะว่าสับปะรดมันหวานอยู่แล้ว ปิดฝานะครับรอเดือด ใส่เนื้อปลาลงไปนะครับ อันนี้เป็นปลาที่เราหั่นแล้วก็เป็นปลาเค็มนะครับ เราหั่นแล้วก็ ล้างน้ำไปแล้วนะครับ แล้วก็ใส่แกนสับปะรดลงไปก่อนนะครับ เพราะแกนเนี่ยมันจะสุกช้ากว่า จากนั้นก็ปิดฝาแล้วรอเดือดอีกครั้งนะครับ เปิดฝาแล้วใส่เนื้อสับปะรดลงไปนะครับ สับปะรดนี่ก็เราก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นสับปะรดที่ซื้อจากตลาด ปรุงรสด้วยน้ำมะขามนะครับใส่ไปสักครึ่งทัพพีก่อน ใส่ฝาเขียวไปสักครึ่งช้อนก่อนนะครับ จากนั้นก็ชิมรสนะครับ ไม่เปรี้ยวเลยครับ เติมน้ำมะขามลงไปอีกนะครับ เติมฝาเขียวลงไปอีก ครึ่งทัพพีนะครับ อร่อยแล้วครับ สวัสดีครับผมอาจารย์นำพรจันทมาศนะครับ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์พอเพียงวันนี้ก็จะเป็นแกงเหลืองสับปะรดนะครับ แกงกับปลาทูกังอันนี้เป็นปลาทะเลนะครับเป็นปลาแห้งเป็นปลาเค็มนะครับ แล้วก็กินกับข้าวสวยร้อนๆ กินกับมันมีแตงกวานะครับ แล้วก็มันมี น้ำสมุนไพรนะครับ เดี๋ยวมากินกันเลยนะครับ อร่อยครับ แกงกับสับปะรด ปลาทูกังนี้สั่งมาจากนครศรีธรรมราชนะครับ สั่งมาจากใต้เลย สั่งซื้อออนไลน์ มะม่วงโชคอนันต์ ส้มสายน้ำผึ้ง อันนี้น้อยนาพันธุ์เพชรปากช่อง อันนี้มะม่วงมุด อันนี้เป็นขนุนจำปาดะ ตะขบตาควาย อันนี้ละมุดสีดา มะพร้าว กับชะอม ชะอมนี่งามทุกต้นเลย หมอนทองต้นนี้งามเลย ไปเดินต่อ โอ้ยอากาศสดชื่นมากๆลมพัดเย็นสบาย ดอยกลาง อยู่เขตอำเภอพาน